ครับเดี๋ยววันนี้ พามาเที่ยว อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ อำเภอนครไทยพิษณุโลกนะครับ ก็ไม่ได้มากางเต็นท์ฮะเพราะเคยมากางและหลายครั้ง แต่ว่าวันนี้อยากจะมาดูนี่ครับ รอยเท้าไดโนเสาร์ นู่นนะครับอยู่ไกลๆตรงนู้น ตรงหลักสีขาวดอกไม้สีเหลือง เขาเพิ่งค้นพบกันเมื่อไม่นานมานี้ฮะ เลยอยากมาดูว่าจะเป็นยังไง ครับ ก็ อากาศกำลังดีฮะ ตอนนี้เที่ยงวันก็ประมาณ 25 องศา สดชื่นแดดดีฮะ ดูท้องฟ้า นู่นก็เป็นลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงลานนี้ นะครับ ก็ตรงรอยเท้าไดโนเสาร์นี่จะอยู่ใกล้ๆลานกลางเต็นท์เราเนี่ยนะฮะเดินไปสัก300 เมตร ครับ การเข้าอุทยานนี้ถ้า เป็นผู้สูงอายุนะครับ60 ปีขึ้นไป ตรงด่านเจ้าหน้าที่เขาถามอายุ <laughs> บอก 60 ปีขึ้นไปเขาก็ไม่เก็บ ค่าเข้านะครับฟรี ครับ ผมขึ้นมาทางอำเภอนครไทย เป้าหมายเดี๋ยวจะไปเที่ยวตรง ภูทับเบิกฮะอันนี้เป็นทางผ่าน ก็เลยอยากจะมาดูรอยเท้า นี่ก็ ปลายฝนต้นหนาวอากาศดีครับอากาศดี เดินชมกันไปเรื่อยๆที่นี่ธรรมชาติดีนะฮะ ฝนน่าจะหมดแล้ว นี่ครับ ถ้ามาหน้าฝนน่าจะลื่นนะฮะเขาจะเขียนระวังลื่นไว้ตลอดทางเลย นะครับก็ระวังกันด้วย มาถึงป้ายแล้ว อุทยานเขียนว่ารอยตีนไดโนเสาร์ Dinosaur Footprint อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า National Park Thailand นะครับ อันนี้เป็น รู้สึกเขาจะทำมาร์ค ล้อมไว้มี3วงนะครับ 1 2 3นี่นะครับมาดูวงแรกก่อนดีกว่า นี่สมัยก่อนมันคล้ายๆเป็นทางน้ำหรืออะไรสักอย่าง นี่ครับ เห็นไหมครับ รอยเท้า บุ๋มๆลงไปนี่ครับ บุ๋มลงไป เนี่ย รอยเท้าก็เป็นรอย ไดโนเสาร์เราก็คงเคยดูจากหนังนะพวกจูราสสิกพาร์คอะไร มันมีหลายสายพันธุ์นะอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าสายพันธุ์อะไร นะครับรอยเท้าแบบบุ๋มไปนะครับ แล้วตรงนู้น มี อีกเป็นแนวที่สอง อันนั้นทำชัดเลย มีวงกลมสีเหลืองล้อม
พ่อหนูถ่ายย้อนกลับไปอะทิวสนสวยๆ
ใช่ครับ นู่นเนี่ย ทิวสนนะครับ คนกางเต็นท์เขาก็จะมากาง กันอยู่ ใต้ร่มในทิวสนนะ ร่มทั้งวันนะ กลางคืนหนาวมากนะที่นี่ ไม่เคยมา นี่ครับรอยเท้าไดโนเสาร์ เขาวง เขาทำกรอบสี่เหลี่ยมให้เลย อันนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 รอย ก็ศึกษาธรรมชาติแล้วก็ได้ดู ไดโนเสาร์ก็สูญพันธุ์จากโลกไปนานนะฮะ นานแล้วนานมากแล้ว แต่ตอนเขามาสร้างหนังอะไรกันนี้เขาก็ ไปขุดพบ พวก ฟอสซิล ซากดึกดำบรรพ์อะไรต่างๆเขาก็ สามารถ อะไรประมาณการรูปร่างมันออกมาได้มีหลายสายพันธุ์ นะครับอันนี้เป็นวง เส้นกั้นที่3นะครับนี่เป็นรอย นี่ครับ นะรอยบุ๋มๆรอยเท้า รอยเท้า นี่ก็สุดขอบป่าพอดี สมัยดึกดำบรรพ์มันก็คงจะหากินอยู่แถวนี้นะผมว่านะ อาจจะมีหลายตัวด้วยซ้ำ นะครับ ผมเคยมีโอกาส ได้ไปดู เขาเรียกซากไดโนเสาร์ ที่เขาประกอบเป็นร่างไว้นะฮะก็โตใหญ่เหมือนกันนะ ที่ผมเคยดูก็จะอยู่ที่ เขาเรียกพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนที่วอชิงตันดีซี เขาจะแบ่งเป็นยุคๆเลยยุคหินยุคอะไร ยุคไดโนเสาร์ก็จะมี โครงกระดูกไดโนเสาร์ ประกอบไว้ให้ดูนะครับ มีหลายตัวด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ายุคอวกาศก็เป็นจะมีพวกยานอพอลโลอะไรให้ดูนะครับ ครับ เมืองไทยเราก็ แค่นี้ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆภูหินร่องกล้า ท้องฟ้านะครับ ลมเย็นๆครับ อากาศสบายๆ ครับอันนี้ก็ ขอพาชมแค่นี้ก่อนนะครับ